สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสมเด็จวัดฉลองภูเก็ตนะครับหรือเราเรียกว่าสมเด็จตังเกนะครับปีหนึ่งสอง ก็เป็นพระสมเด็จที่มีเนื้อหามวลสารเก่าของ เอ่อ ผงพระเก่าๆผงพระหักหรือจะเป็นมวลสารเก่าของ เอ่อสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จตังเกนี้ต้องบอกนิดหนึ่งนะครับว่า เป็นพระที่ นายไมตรีบุญสูงก็ คหบดีหรือพ่อค้าวานิชจังหวัดภูเก็ตนะครับ ได้รับมอบจากท่านสมุหอัมพลนะครับ จากวัด ประสาทบุญญาวาสกรุงเทพนะครับ มาส่วนหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่น องค์นะครับเมื่อครั้งที่นายไมตรีบุญสูงเนี่ยได้ขึ้นไป กราบสักการะ เจ้าอาวาสสมุหอัมพลในขณะนั้นนะครับก็ได้มอบพระชุดนี้มาให้ นายไมตรีบุญสูง มานะครับ แล้วก็นายไมตรีบุญสูงก็ได้นำมามอบให้กับวัดฉลองภูเก็ตก็ได้เข้าพิธีปลุกเสก ปีหนึ่งสองที่เป็นพิธียิ่งใหญ่นะครับ ก็คือของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่น่าใช้ ส่วนที่เขาจะเรียกกันว่าสมเด็จตังเกเนี่ยก็เพราะสาเหตุที่ว่าพระเนี่ยมีประสบการณ์ กับ พวกตังเกหรือเขาเรียกว่าลูกเรือชาวประมงนะครับ ที่ออกไปหาปลาเขาเรียกว่าตังเกหรือชาวประมง ทางภาคใต้นี้ถ้ามีอาชีพประกอบ เอ่อ หาปลาหรือ ออกเรือหาปลาเขาเรียกว่า ตังเกก็ลูกเรือเนี่ย ก็ได้นำไปใช้ไปแขวนนะครับแล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดเกิดการยิงเกิดการฟันขึ้นมาก็ปรากฏว่ามีประสบการณ์ฟันแทงไม่เข้า นะครับ แล้วก็เลยกลายเป็นว่า เรียกติดปากกันว่าสมเด็จตังเก ราคาเช่าหาเมื่อก่อนเนี่ยผมได้สอบถามเพื่อนๆเนี่ยในสายตรงเนี่ยก็อยู่ประมาณองค์สามสิบบาท พระชุดนี้ต้องบอกเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับว่า เป็นพระที่ นายไมตรีบุญสูงเนี่ย นำมา จำนวนประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น องค์นะครับแยกเป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เป็นพิมพ์เล็กส่วนในพิมพ์ใหญ่นี้นะครับ ก็จะมีพิมพ์มีหูและไม่มีหู คือที่ข้างพระพักตร์เนี่ยนะครับจะมีหูซ้ายขวานะครับ ก็มีหูปะบาบางองค์ก็สั้นบางองค์ก็ยาวบางองค์ก็มองเห็นชัดบางองค์ก็มองไม่เห็นชัด สำหรับองค์นี้เนี่ยต้องบอกนิดหนึ่งว่าเป็นพิมพ์ ใหญ่ที่ ไม่มีหูนะครับความนิยมก็จะน้อยกว่าพิมพ์มีหูถ้าพิมพ์มีหูมีหูเนื้อสวยๆเนี่ยราคาเมื่อก่อนที่ผมเคยเล่นเคยจับเคยหาเนี่ย เนื้อสวยๆนะครับซุ้มสวยๆพื้นสวยๆเนี่ย องค์พระสวยๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับพิมพ์องค์นี้เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สี่ห้าพัน บาท ถ้าองค์ พิมพ์เล็กนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก พันกว่าบาทถึง สองพัน ถ้าสวยๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นพระที่น่าใช้มีประสบการณ์ดีเนื้อหามวลสารเนี่ยชัดเจนนะครับ ก็บางทีพวก ที่ เล่นพระใหม่ๆเนี่ยหรือคนที่เล่นพระใหม่ๆนะครับ ไม่เข้าใจ ก็หลงว่า เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดฉลองนะครับเดี๋ยวผมจะมา แนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเอ๊ะทำไมถึงมันมีพิมพ์ใกล้เคียงกันหรือ มัน เหมือนกับสมเด็จวัดฉลองคือจริงๆต้องบอกนิดหนึ่ง มูลเหตุของพระชุดนี้ที่บางทีเนี่ยที่เราดูแล้วเนี่ยครับ ที่ผิวขรุขระที่เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นคลื่นต่างๆเนี่ยการหดเนี่ยนะ ส่วนหนึ่งเกิดจากการธรรมชาติแต่ต้องบอกก่อนนะมันน่าจะเกิดจากแม่พิมพ์นะครับเพราะพระชุดนี้เนี่ยต้องบอกนิดหนึ่งว่า เป็นพระที่น่าจะมีการจัดสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย ด้วยซ้ำไป ของวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ แล้วก็ได้มีการเก็บไว้ใต้พระประธานนะครับจำนวนหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น องค์ที่นายไมตรีเอามาเนี่ยนะครับ ทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็ก็ต้องถือว่าเป็นพระของวัดประสาทอีกองค์หนึ่งซึ่ง ต้องบอกนิดหนึ่งว่าวัดประสาทเนี่ยมีการจัดสร้างเนี่ยพระสมเด็จเนี่ยจำนวนมาก หลายรอบหลายครั้งหลายคราแต่พิธีใหญ่ที่สุดครั้งหลังสุดก็คือปี สองห้าศูนย์หก นะครับที่ได้มีการปลุกเสก ก็แสดงว่าพระชุดนี้ได้ผ่านพิธีมาหลายรอบแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าน่าจะมีการจัดสร้างทุกครั้งที่มีการ มีพิธีในการ ปลุกเสกก็น่าจะได้รับการปลุกเสกไปด้วยในตัวนะเพื่อนๆ ก็มีความเข้มขลังในตัว ก็ถึงมีประสบการณ์มากครับเขาเลยเรียกว่าสมเด็จตังเกนะครับถ้าคนทั่วไปที่ไม่รู้จักก็จะงงเอ๊ะทำไมเรียกสมเด็จตังเกสมเด็จตังเกเพราะว่าชาวตังเกลูกเรือประมงนำไปใช้นำไปแขวนเกิดประสบการณ์ ฟันแทงไม่เข้ายิงไม่ออกอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เกิด การเรียกขานว่าสมเด็จตังเกนะครับ พิมพ์นิยมก็จะเป็นพิมพ์มีหูนะเพื่อนๆ พระชุดนี้เพื่อนๆดูให้ดีด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพื่อนๆฟังว่าเอ๊ะทำไม เนื้อหาถึงหยาบแบบนี้ เพราะว่าก็ไปหลงกับพระพิมพ์ ของวัดประสาทอีกชุดหนึ่งคือจริงๆพระชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นพระวัดประสาททั้งคู่นะครับ ที่มีการหลงพิมพ์และก็หลายๆพิมพ์ก็เท่าที่ผมเห็นเนี่ย มีอยู่ สองสาม พิมพ์ด้วยกันของวัดประสาท ที่มีการหลงพิมพ์กันว่าเป็นของวัดฉลองก็คือวัดประสาทบุญญาวาสเนี่ยสร้างมาหลายชุดนะครับแต่ชุดแรกเนี่ยเนื้อจะผิวจะไม่ขรุขระแบบนี้ เนื่องจากว่า พระ ชุดก่อนๆเนี่ยที่สร้างมาเนี่ยผิวจะเรียบตึงเนื้อหาจะไม่ ขรุขระจะไม่เป็นหลุมเป็นบ่อสาเหตุเนี่ยจากการสันนิษฐานของผมเนี่ยนะครับ คือ พระชุดนี้ ที่มีการจัดสร้างเนี่ยครับน่าจะใช้บล็อกเก่าแม่พิมพ์เก่า นะครับ มาปั๊มมาทำ ก็เลยทำให้บล็อกต่างๆเนี่ยไม่มีความสะอาด หรือบล็อกมีความสึกก็เลยทำให้ พระเครื่องส่วนหนึ่งเนี่ยพิมพ์ทรงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มนะครับ ซุ้มผ่าหวายหรือองค์พระหรือแม้แต่ตามผิวต่างๆเนี่ยเพื่อนๆนะครับ ก็เลยขรุขระ การหดการย่นเนี่ยจริงๆโดยธรรมชาติของพระเนี่ยจะไม่ขนาดนี้นะครับต้องบอกนิดนึง จะไม่ขนาดนี้แต่ที่เราเห็นเนี่ยเห็นเนี้ย มีหดมีย่นรอยเป็นคลื่นเลยเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมจะใช้ช่วยแว่น แว่นช่วยขยายอ่าน รอยหดรอยย่นเนี่ยเป็นคลื่นเลยเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณมีมวลสารเก่าของบางขุนพรหม สาเหตุก็อย่างที่ผมพูดนะครับก็คล้ายๆกับพระ หลวงพ่อแช่มที่ผมได้ ทำไปก่อนหน้านี้ก็คือบิม พิมพ์ปีสองสี่แปดสี่ที่ออกวัด ชนะนะครับ ก็ถ้าบล็อกถ้าเราดูแล้วตาม ตามเหรียญนะครับ ด้านหลังก็จะไม่มีกาก แต่ด้านหน้ามีกากหรือมีเนื้อที่เป็นหยดๆเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ มันก็เกิดจากสองสาเหตุเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญหรือจะเป็นพระเนื้อผงเนื้อดินอะไรก็แล้วแต่ ถ้าใช้บล็อกเก่ามาทำเนี่ยครับ ก็จะมีร่องรอยให้เห็นว่า พระเนี่ย ใช้บล็อกเก่าหรือบล็อกนั้นมีปัญหาหรือชำรุดปั๊มไปนานๆนะครับเพื่อนๆบล็อกแรกๆก็จะสวยงามไม่มีสกปรก ไม่มีเศษโลหะอะไรถ้าเป็นเหรียญนะครับไม่มีเศษโลหะอะไร กับแม่บล็อกแม่พิมพ์ก็ยังมีความคม เมื่อปั๊มไปนานๆมีฝุ่นมีละอองอะไรเข้าไปบล็อกมีความสึกก็ทำให้เป็นกากนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งถ้าเป็นพระเหรียญ ถ้าเป็นพระ สมเด็จองค์นี้ที่ผมพูดกับเพื่อนๆเนี่ย ก็เป็นน่าจะเป็นการใช้บล็อกเก่า นะครับมาปั๊ม มาทำ ก็เลยทำให้ผิวพรรณออกมาเนี่ยไม่สวยงามเป็นคลื่นเป็นหลุมเป็นบ่อซุ้มต่างๆไม่ชัดเจนนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุหลักนะจากการที่ผมเล่นพระมาเนี่ยนะครับ คือ เอ่อ วัดประสาทบุญญาวาสได้ใช้บล็อกเก่าที่ได้กดพิมพ์ของ วัดประสาทเองนะครับ มาแล้ว แล้วก็ ในหลายๆพิมพ์ นะแล้วเก็บบล็อกไว้แล้วมาสร้างพระชุดนี้ก็เลย ทำให้เพื่อนๆเห็นว่า เนื้อองค์พระเนี่ยนะครับมีหลุมมีเป็นบ่อการหดย่นค่อนข้างเนื้อที่จะหยาบ ก็เลยทำให้พระส่วนหนึ่งของวัดประสาท ที่สร้างในยุคใกล้เคียงกันหรือสร้างยุคหลัง นะครับ หรือสร้างยุคก่อนนะครับ จะใกล้เคียงกัน กับพิมพ์พระชุดนี้ แต่เนื้อหาไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ คือพระชุดนี้แต่เนื้อหาต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหยาบมีรอยหดรอยย่นเหมือนคลื่นนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ รอยหดรอยย่นเหมือนคลื่นพระพิมพ์จะไม่สวย นะครับผมเคยเห็นเพื่อนๆเล่นกันหลายคนเนี่ย เกิดการหลงพิมพ์กันขึ้นมาถ้าเพื่อนๆจะเช่าจะหาต้องดูเนื้อแบบนี้นะครับ จะหยาบน้อยจะหยาบมากต้องเป็นในลักษณะนี้ถ้าไม่หยาบแบบนี้พลิกมาด้านหลัง ก็มีแต่ส่วนมากจะมีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยผมพูดได้เลยว่าพระชุดนี้เนี่ย ใช้บล็อกเก่ามาปั๊มมาทำ ก็เลยทำให้พระออกมาเนี่ยผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างที่จะขรุขระอ่ะนี้มาลงรายละเอียดครับเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณ ใช้น้ำมันตังอิ๋วนะครับในการเป็นส่วนผสมนะครับพระชุดนี้ไม่ได้ลงกุที่เพื่อนๆเห็นเป็นคราบฝ้าเป็นคราบกุเนี่ยนะครับ คราบฝ้าคราบกุที่ขึ้นมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนี่ยก็ต้องบอกนิดหนึ่งน่าจะเป็นคราบฝุ่น คราบฝ้านะครับ หรือคราบฝุ่นแล้วก็ผสมกับ น้ำมันตังอิ๋วก็เลยทำให้เกิดเป็นคราบขึ้นมาเกาะนะครับ เป็น ฟองเต้าหู้บ้างก็จะมีเห็นไหมสีเหลือง อ่อนสีเหลืองเข้มสีน้ำตาลนะครับขึ้นมาเป็นฟองเต้าหู้นะครับ บางส่วนเป็นฟองเต้าหู้บางส่วนก็ ก็ต้องบอกเป็นเป็นฝ้าฝุ่นนะครับ ขึ้นมาปกคลุมนะครับสำหรับพิมพ์พระพิมพ์พระชุดนี้ถ้าเพื่อนๆเล่นนะฮะให้สังเกตนิดหนึ่งนะครับ คือองค์พระจะไม่ค่อยได้สัดส่วนนะครับเพื่อนๆ พระสอเนี่ยจะมองไม่เห็นชัดบางองค์ นะครับบางองค์มีหูข้างเดียว บางองค์มีหูสองข้างเพราะว่าเกิดจากแม่บล็อกไม่สะอาดที่เราทำให้มองเห็นไม่ชัดเจนถ้าเป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยเพื่อนๆดูด้านข้อศอกด้านซ้าย จะมี จีวรพาดผ่านมาตรงนี้นะครับแล้วเส้นซุ้มถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ย จะไม่ค่อยเรียบร้อยจะมีการขาดของปลายซุ้มด้านนี้ที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับ อ่าส่วนซุ้มต่างๆเนี่ย ก็จะมีการ บินนะครับเหมือนรอยบิน คือพวกเนี้ยซุ้มมีการหักมีการเทาะเนี่ยนี่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เพื่อนๆต้องดู นิดหนึ่งอย่าหลงนะครับบางคนหลายๆคนนี่หลงเลยนะครับ คราบที่เราเห็นนี่ไม่ใช่คราบกุ เพราะพระชุดนี้เนี่ยอยู่ใต้พระประธานนะครับที่วัดประยูร ตอนที่นายไมตรีขึ้นไปสักการะแล้วก็ พระสมุหอัมพลเนี่ยท่านได้มอบ ให้มานะครับ แล้วก็มาเข้าพิธีปีหนึ่งสองก็เลยกลายเป็นสมเด็จวัดฉลองปีหนึ่งสองหรือบางคนเรียกสมเด็จตังเก ดูด้านหลังอีกครั้งนะครับเพื่อนๆผิวขรุขระจะหยาบแบบนี้เลย นะครับเนื้อผงพระพุทธคุณ นี่แหละครับ ถ้าพระสมเด็จของวัดฉลองแท้ๆเนื้อหาจะไปโซนนี้นะครับถ้าไม่ใช่เป็นเนื้อ หยาบๆแบบนี้เป็นคลื่นแบบนี้เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ถามว่าแท้ไหมครับ แท้ก็มีนะครับ แต่ว่าคนละพิมพ์เป็นของวัดประสาทเหมือนกัน เพราะวัดประสาทเนี่ยผมต้องบอกนิดหนึ่งว่าจัดสร้างพระออกมาเนี่ยโดยเฉพาะพระสมเด็จเนี่ย มีค่อนข้างเป็นจำนวนมากเพื่อนๆนะครับ ค่อนข้างจำนวนมาก พระไม่ได้ลงกุ เก็บไว้ใต้ฐานพระประธานนะเพื่อนๆ ออยู่ในกล่องหรืออยู่ในลังมีความร้อนโดนความร้อนก็มีรอยหดรอยย่น อของน้ำมันนะครับคราบฝ้าต่างๆจะเป็นฝ้าฝุ่นเกาะเป็นแผ่นผสมกับน้ำมันก็เลยเกิดเป็นแผ่นขึ้นมาบางส่วนเป็นฟองเต้าหู้ก็จะมีสีน้ำตาลอ่อน นะครับสีเหลืองอ่อนสีน้ำตาลสีส้มอะไรประมาณนี้เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเช่าจะหา แล้วคิดว่าเป็นพระสมเด็จของวัดฉลองส่วนเรื่องราคาเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องราคานี่เพื่อนๆอย่างที่บอกไปแล้วครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ประมาณนี้ก็อยู่ที่ สี่ห้าพัน บาทถ้ามีหูปัจจุบันก็ หกเจ็ดพัน บาทถ้าสวยๆหน่อยผิวสวยๆนะครับเพื่อนๆ ผิวสวยๆคมๆก็ เกือบถึงหมื่นบาทนะครับ จะเช่าจะหาก็ต้องดูให้ดีเพื่อนๆ สำหรับที่เราเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อหรือว่า ด้านข้างขอบด้านข้างเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเป็นเม็ดมวลสาร เก่าของพระสมเด็จบางขุนพรหมหรือว่าเป็นเนื้อหามวลสารเก่าที่หลุดออกไปก็เลยทำให้เห็นร่องรอยเป็นหลุมเป็นบ่อนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นจะเช่าจะหาอย่าหลงพิมพ์นะครับ พระชุดนี้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้ลงกุนะเพื่อนๆไม่ได้ลงกุ อ่ะดูกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า คราบที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้ามี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเช่าจะหาอย่าหลงพิมพ์กันนะครับเพราะว่าหลายๆคนนี่ผมเห็นหลงพิมพ์กันก็ ของวัดประสาทก็วัดเดียวกันนั่นแหละครับที่มีการจัดสร้าง เนื้อหาค่อนข้างที่จะแก่งเลยนะครับ แก่งหนึกนุ่มเวลาลงกล้องลงไปเพื่อนๆดูนะครับ พิมพ์ก็จะโยกไปทางด้านซ้าย นะครับดูด้านหลังนิดนึงอ่าเนี่ยเนื้อจะผิวขรุขระอย่างนี้เลย เหมือนอุกาบาตเลยเพื่อนๆนะครับ ผิวขรุขระเลย นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเช่ากันก็อย่าหลงพิมพ์เดี๋ยวจะผิดราคา ดูอีกนิดนึงนะครับ ดูนะครับ เนื้อจะเป็นก้อนๆ หยาบๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆใช่เลยครับวัดฉลองนะครับ บางองค์จะหยาบน้อยจะหยาบมากจะหยาบมากก็แล้วแต่ นะครับขอบต่างๆเนี่ย เมื่อลงกล้องขอบต่างๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยพระชุดนี้ครับถ้ามีสวยๆเนี่ยหายากเพื่อนๆผมเคยมี มีหูชัดๆเลยนะเคยขายไปแล้วเคยแบ่งเพื่อนๆไปก็ อยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเพื่อนๆนะครับก็สำหรับ พระองค์นี้เขาก็เรียกว่าสมเด็จตังเกหรือสมเด็จวัดฉลองนะเพื่อนๆซุ้มผ่าหวาย องค์พระก็จะโยไปทางด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆปลายด้านนี้ส่วนมากจะขาด พิมพ์ใหญ่ก็จะมีเส้นจีวรพาดมาด้านนี้นะครับอ่าฐานหนึ่งฐานสองฐานสามก็จะโยประมาณนี้นะครับ ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปครับสำคัญอย่าหลงพิมพ์เพื่อนๆเพราะว่าพิมพ์วัดประสาทที่ใกล้เคียงมาใกล้เคียง มีนะครับ กับพระชุดนี้ ก็ต้องถือเป็นพระดีพิธีใหญ่ ที่มาปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งที่วัดฉลองภูเก็ตโดยอาจารย์นำนะครับ โดยอาจารย์นำแล้วก็พระสายใต้ เกจิหลายๆท่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี พอจะมีกำลังก็หาเช่าเก็บไว้ได้ต้องบอกว่าเป็นพระที่น่าใช้เลยเพื่อนๆ ประสบการณ์มากมายนี่แหละครับเขาเรียกว่าสมเด็จตังเก เพราะลูกเรือชาวประมงเลยเราเรียกว่าตังเกเนี่ยนำไปใช้และเกิดประสบการณ์ ขยายดู พื้นผิวอีกครั้งนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนอุกกาบาตเลยเพื่อนๆก็อย่างที่ผมพูดก็คือน่าจะใช้บล็อกเก่า มาปั๊มมากดนะครับ มาทำขึ้นมาใหม่ นะพิมพ์ใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณเกือบ ห้าพัน องค์พิมพ์เล็กก็จะอยู่ประมาณประมาณนี้ครับเพื่อนๆไม่เกิน หนึ่งหมื่น องค์ที่ นายไมตรีท่านได้นำมา จากวัดประสาทนะครับและมาเข้าพิธีอีกครั้งหนึ่งที่วัดฉลองภูเก็ตในปีสิบสองก็เลยกลายเป็น สมเด็จวัดฉลองภูเก็ตนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามครับผมขอบคุณครับ